หักท่อนซุง กระแทก ศอก
ตีศอกซ้าย ดังเสียงดังตีเข่าขวากอดคอตีเข่า กอดคอตีเข่า เสียงดังๆหน่อยเสียงสู้ๆดังๆเสียงสู้ๆหน่อย กระโดดกระโดด ฟันศอก ตีลังกาตีลังกาได้เปล่า
ชาวเน็ตแฉคลิปตัวตึงมวยไทย ญาติเผยอกหักจนป่วยจิต วันที่ 19 มกราคม 2566 สภ.วังจันทร์ จังหวัดระยอง เพื่อตรวจสอบกรณีที่มีการแชร์คลิป ผู้ชายโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทย อยู่บริเวณหน้าสถานีตำรวจ และภายในห้องควบคุม จนเป็นที่สนใจของชาวเน็ต กับลีลาและท่วงท่าแม่ไม้มวยไทยที่ครบเครื่องของหนุ่มคนดังกล่าว แถมร่างกายก็กำยำแข็งแรง จนมีการฉายาให้ว่าจาพนมสองเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับแจ้งเกิดเหตุคนคลุ้มคลั่ง บริเวณถนนคลองไผ่หมู่ 6 ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังจันทร์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอวังจันทร์ จึงเดินทางไปตรวจสอบ จนกระทั่งได้ควบคุมตัวมาที่สภ.วังจันทร์ เพื่อสงบสติอารมณ์ โดยทราบชื่อว่านายเปิ้ลอายุ 40 ปี พบว่าป่วยจิตเภทจึงคุมตัวมาสงบสติอารมณ์ที่สภ.วังจันทร์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวไปควบคุมไว้ในห้องควบคุม ส่วนนายเปิ้ลก็ยังคงโชว์ลีลามวยไทยอยู่ภายในห้องควบคุมไม่หยุดทั้งหมัดเท้าเข่าศอกตลอดทั้งคืน ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยจนกระทั่งญาติได้รับตัวกลับไป ยังโชว์ลีลามวยไทยให้ชมก่อนกลับบ้าน ด้านน้าสาวของนายเปิ้ลกล่าวว่านายเปิ้ลได้ป่วยเป็นจิตเภทสาเหตุอกหักจากคนรัก หลังจากไปบวชพระเป็นเวลา 3 เดือน พอลาสิกขาออกมา กลับมาทำสวนแต่เริ่มมีอาการผิดปกติ ชอบเดินถือมีดแล้วสวดคาถาไปบนถนน คนที่ไม่รู้จักต่างก็กลัว ส่วนคนในพื้นที่จะทราบดีที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายใคร สาเหตุที่คลุ้มคลั่งเพราะไม่ได้กินยา พอกลับมากินยาก็เป็นปกติ สามารถทำงานได้แล้ว ด้านชาวบ้านในพื้นที่ต่างก็เข้าใจนายเปิ้ล แต่ก็ต้องการให้ทางครอบครัวดูแลเรื่องยาอย่าให้ขาด เพราะเกรงว่าจะคลุ้มคลั่งแล้วไปทำร้ายคนอื่น บนโลกออนไลน์ ต่างก็ขนานนามว่าจาพนมสองบางความคิดเห็นก็บอกว่าเป็นผู้ที่จะเดินรอยตามจาพนม ซึ่งต่างก็ชื่นชมลีลามวยไทยที่นายเปิ้ลโชว์ให้ดู